สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำเหรียญหลวงพ่อสุด วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาครมาให้ดูนะคะ เอ่อ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นเสือหมอบ ปีสองห้าหนึ่งเก้า แต่จริงๆแล้วอ่ะ เหรียญนี้จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ ในงานจุลกฐินเนาะ นี่ตามประวัติท่านมานะคะ เนี่ยเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงลมดำนะคะ เหรียญสวยๆเลยค่ะ อาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่า พ่อเขาเอาเข้ากรอบไว้ อ่า แกะไม่ได้เนาะ อ่า สวยๆเลยค่ะ ด้านลักษณะเหรียญก็ด้านบนจะเป็นแบบเหมือนพระราหูอยู่ด้านบนนะคะ ด้านข้างก็จะมีแบบ พญานาคอยู่ด้านซ้ายขวาเลยค่ะ ประกบด้านล่างก็จะเป็นเสือหมอบอยู่นี่ เหรียญนี้สวยมากค่ะ อ่า ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อาจจะแบบสะท้อนเงานิดนึงเนาะ เพราะใส่กรอบด้านหลังก็จะเป็นเนี่ย ยันตะกร้อนะคะ อ่า สวยงามมากค่ะ นี่ เหรียญหลวงพ่อสุดรุ่นเสือหมอบ จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ อ่า สวยงามมากค่ะ เหรียญสวยๆเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ